สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่ 74 อ่านตามปู่นะครับ บทที่ 74 อีกครั้งครับ บทที่ 74 74 มีเลข 7 กับเลข 4 ครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่าขอไข่ อ่านตามครับ ขอไข่ อีกครั้งครับ ขอไข่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฉอฉิ่ง อ่านตามครับ ฉอฉิ่ง อีกครั้งครับ ฉอฉิ่ง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าถอถุง อ่านตามครับ ถอถุง อีกครั้งครับ ถอถุง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าผอผึ้ง อ่านตามครับ ผอผึ้ง อีกครั้งครับ ผอผึ้ง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฝอฝา อ่านตามครับ ฝอฝา อีกครั้งครับ ฝอฝา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าศอศาลา อ่านตามครับ ศอศาลา อีกครั้งครับ ศอศาลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอฤๅษี อ่านตามครับ สอฤๅษี อีกครั้งครับ สอฤๅษี พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอเสือ อ่านตามครับ สอเสือ อีกครั้งครับ สอเสือ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าหอหีบ อ่านตามครับ หอหีบ อีกครั้งครับ หอหีบ สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระอำ อ่านตามครับ สระอำ อีกครั้งครับ สระอำ สระอำจะประกอบด้วยวงกลมเล็กๆ อยู่บนพยัญชนะ และมีสระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะ ขอไข่สระอำ อ่านว่า ขออำขำ อ่านตามครับ ขออำขำ อีกครั้งครับ ขออำขำ ฉอชิงสระอำ อ่านว่า ฉออำฉำ อ่านตามครับ ฉออำฉำ อีกครั้งครับ ฉออำฉำ ถอถุงสระอำ อ่านว่า ถออำถำ อ่านตามครับ ถออำถำ อีกครั้งครับ ถออำถำ ผอผึ้งสระอำ อ่านว่า ผออำผำ อ่านตามครับ ผออำผำ อีกครั้งครับ ผออำผำ ฝอฝาสระอำ อ่านว่า ฝออำฝำ อ่านตามครับ ฝออำฝำ อีกครั้งครับ ฝออำฝำ สอเสือสระอำ อ่านว่า สออำสำ อ่านตามครับ สออำสำ อีกครั้งครับ สออำสำ หอหีบสระอำ อ่านว่า หออำหำ อ่านตามครับ หออำหำ อีกครั้งครับ หออำหำ อ่านทบทวนครับ ลออะละ ออ อ อ ละอ สออุสุ ดออาดา สุดา ออาอา รออีรี อารี มออามา นออีนี มานี ลอแอะและ มออามา ลออีลี และมาลี บรรทัดที่ 2 ครับ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา มออามา ดออูดู ทออะทะ ลอเอเล มาดูทะเล ชออะชะ ออำอำ ชะอำ บรรทัดที่ 3 ครับ ออำอำ พอเออเพอ ชออะชะ ออำอำ อำเภอชะอำ มออีมี จออำจำ ปออีปี มีจำปี จออำจำ ปออาปา จำปา มออะมะ รออะระ มะระ บรรทัดที่ 4 ครับ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ ปออูปู ทออะทะ ลอเอเล ปูทะเล ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ อ่านตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ครับ ละออ สุดา อารี มานี และมาลี หัวเราะเฮฮา มาดูทะเลชะอำ อำเภอชะอำ มีจำปี จำปา มะระ มะเขือ มะละกอ ปูทะเล เยอะแยะ จบบทที่ 74 ครับ